สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วิดีโอคลิปนี้เป็นวิดีโอของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ คนราศีสิงห์เนี่ยนะคะ จะ ยุ่งวุ่นวายหรือยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ การงานอะไรค่อนข้างจะคือจะโฟกัสเรื่องงานนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่มีโชคมีลาภอะไรดีก็คือทำอะไรก็เหมือนจะ เหมือนมีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะคะ คนราศีสิงห์เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีคนคอยช่วยนะคะ แต่ว่าแต่ว่านะคะ อยากจะบอกว่าคนราศีสิงห์เนี่ยนะคะ เป็นคนที่ จะต้องใจร้อนนะคะในช่วงนี้นะคะ มีดาวอังคารเล็งลักอยู่นะคะ แล้วก็คุณอาจจะใจร้อนกับใคร ใจร้อนกับแฟนคุณนั่นเองนะคะ ต้องระวังเรื่องอารมณ์หน่อยนะคะ อาจจะโกรธง่ายนะคะ อาจจะฉุนเฉียวง่าย แล้วไปกระทบกระทั่งกับแฟนคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนนะคะ คือคนที่ทำงานร่วมกันนั่นเองนะคะ นอกจากนี้เนี่ย คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะ เรื่องการเงินการทองเนี่ยถือว่าดีนะคะ ถือว่าดีอยู่ คุณสามารถ มีรายได้สร้างรายได้ มีโชคมีลาภอยู่หลายอย่าง มิตรสหายอาจจะแนะนำ ทำให้เกิดรายได้ขึ้นมาได้ด้วยนะคะ คุณก็อาจจะโชคดีตรงนี้ อาจจะมีช่องทางหารายได้ได้หลายๆอย่างนะคะ คุณก็ลองดูนะคะว่ามันเป็นอะไรนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เจ็ด หก ห้า หก ห้า คุณมีแนวโน้มที่อยากจะทำจะลงทุนทำอะไรสิ่งใหม่ๆอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ เป็นโครงการที่ใหญ่เหมือนกัน อันนี้ให้พิจารณาดูดีๆก่อนนะคะ ให้พิจารณาดูดีๆก่อน เพราะว่า ยังไม่แน่ใจว่าจะดีแค่ไหนนะคะ แล้ว คุณมีโอกาสที่จะ ทำอะไรเป็นของตัวเองสูงนะคะ คืออาจจะมีกิจการมีงานอะไรที่ทำด้วยตัวเองนะคะ ได้ดีอยู่นะคะ จะเป็นกิจการ แต่ให้จำไว้ว่าอะไรที่โครงการใหญ่เกินไปเนี่ย ต้องมีที่ปรึกษาที่ดีหน่อยนะคะ ไม่งั้นจะสูญเสียได้ง่ายนะคะ เรื่องความรักก็เหมือนที่บอกให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ กับคู่ครองคนรัก นะคะ ถึงแม้คู่ครองคนรักจะนำโชคนำลาภหรือว่าทำให้คุณเนี่ยนะคะ มีรายได้หรือมีช่องทาง มีโชคมีลาภขึ้นมา แต่ การขัดแย้งนะคะ การ ความคิดเห็น ไม่ลงรอยกันยังมีอยู่นะคะ ให้ระวังนะคะ เรื่องตรงนี้ ส่วนด้านการงานอันอื่น เจ็ด แปด เก้า สิบ การงานคุณโอเคค่ะ คุณจะมีงานเข้าเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ คุณก็จะหางานนู่นหางานนี่ทำตลอดนะคะ อันนี้คือลักษณะของคนราศีสิงห์ ข้อควรระวังนะคะ ข้อควรระวังของคนราศีสิงห์ก็คือ จะทำอะไรถ้าเป็นงานใหญ่ งานโตที่จะลงทุนใหม่ๆ ให้ระวังก่อนนะคะ ให้คิดหน้าคิดหลังให้ดี แต่ไม่ได้ห้ามนะคะว่าจะไม่ทำ แต่ให้ปรึกษาคนหลายๆคนนะคะ ในการทำก่อนนะคะ คนราศีสิงห์ต้องดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีๆ อย่า อย่าละเลย นะคะ อย่าดำรงชีวิตด้วยความประมาท นะคะ การใช้รถใช้ถนนก็เช่นกัน ก็ต้องระวังเช่นกัน คนราศีสิงห์ก็ต้องระวัง การเจ็บตัวการ เหมือนกับว่าที่เกิดจากความประมาทได้นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรต้องระวังเช่นกันนะคะ นอกนั้นไม่มีปัญหา ถือว่ายังดวงชะตาดีอยู่นะคะ สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็จบคำทำนายของคนราศีสิงห์ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามกันนะคะ สำหรับคำทำนายดวงชะตามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จบลงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ